เมษานั่งหน้าบึ้งบนจักรยาน
หนูไม่กล้าขี่อะ กลัวล้ม
ลุงอ๋องเดินเข้ามาพร้อมเสียงตะโกน ใครว่าหนูจะล้ม เดี๋ยวลุงช่วยเอง ลุงอ๋องยื่นให้ ใส่นี่ก่อน หมวกกันน็อกระดับโลกลายน้องหมี และนี่เสื้อเกราะกันกระแทกระดับจักรวาล
Wow.
เมษาใส่ชุดครบ หมวกและเสื้อเกราะพร้อม
หนูเหมือนจะไปแข่งรถมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ
ลุงอ๋องจับจักรยานพร้อมไหม ลุงประคองอยู่ข้างๆนะ ไม่ต้องกลัว เมษาเริ่มปั่น ลุงอ๋องวิ่งตาม เก่งมากลูก ปั่นไปเลย
ลุงอ๋องหนูปั่นจักรยานได้แล้ว
ลุงอ๋องล้มลง นั่งบนสนามหญ้าหมดแรง ลุงเหนื่อยไม่ไหวแล้ว เมษาจอดรถแล้ววิ่งมาหา
ขอบคุณนะคะ ลุงอ๋อง หนูไม่กลัวแล้ว
ทุกคนเริ่มจะกลัวกันทั้งนั้น แต่ถ้ามีคนให้กำลังใจ เราก็จะกล้าขึ้นเยอะเลย